ครับสวัสดีครับผมชื่อยงยีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับ ผมชื่อยงยีไม่มีปัญหา มาแล้วค่ะยงยีมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดีพี่สม วันนี้เราจะมากินหมูชะมวงกันนะคะ อาหารไทยพื้นบ้านของภาคตะวันออกเรา โอ้อ้าวลืมไปไปตัดผมสั้นมา ไม่ได้ปิดโลโก้ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแอบเข้าหลังบ้านหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆยังมากัน มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์มากมาย นี่วิธีการเช็ดหน้ากล้องที่ถูกวิธีนะคะ นี่นะคะ อ่าเอียงหัวไหล่มานะคะ แล้วก็ทำการถูนั่นเองนะคะ อ่าเมื่อวานยงรู้สึกว่ายงเช็คของตัวเองแล้วรู้สึกว่าภาพมันจะมัวมัวเหมือนเหมือนสัญญาณยงไม่ค่อยแรงเนาะเออ เมื่อกี้ก็พยายามจะจับเครื่องดูว่ามันอุ่นๆไหม ตัวของ หลังบ้านเนี่ยมันจะตัวเล็กมาก อือฮึ นั่นนิ้วเหรอกีบค่ะกีบค่ะใช้คำว่ากีบค่ะ อือฮึกีบหน้าค่ะอือฮึ อันนี้เรียกว่ากีบหน้านั่นเองนั่นอ่า กีบหน้าจะค่อนข้างที่จะเอ่ออวบๆนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้ากีบหลังมันจะอุ้มๆค่ะอ่าฮะอืม ฮะ ไปนะคะทุกคน อะไรนี้ มันคืออะไรกันนะ อ้าวไปเปิดไปเปิดเสร็จสิ้นอ่ากำหนดเองโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะอยากให้เพื่อนๆดูแต่ว่า มันไม่ได้อ่ะ เออ กำหนดกำหนดเองแล้วแล้วยังไงต่อ กำหนดเวลาเอาเลือกเออหกนาทีเอา แสดงให้ผู้ชมในช่วงเวลาที่แตกต่างกันเอา เออเอาโอ้ยเขาให้ เป็นแบบใหม่แบบสับเอ้าว่าไปนะคะสวัสดีพี่นุรีค่ะ ดีใจและยินดีกับพี่นุรีมากนะคะไปต่อค่ะพี่นุรีพี่นุรีดูปากนิชานะคะดูปากนิชานะคะไปต่อค่ะพี่นุรีค่ะอือฮึอ่าไปต่อนะคะอ่าอย่าถอยนะคะพี่นุรีค่ะ อ่าแล้ววันไหนนะคะได้เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเทนโซพาร์ทแล้วมาบอกน้องด้วยนะคะแล้ววันไหนแตกแล้วมาบอกน้องอีกทีหนึ่งนะคะคุยกันแค่สองรอบพอนะคะเรารู้กันนั่นเองนะคะเราไม่ต้องคุยกันเยอะเดี๋ยวเจ็บคอนั่นเองพี่นุริค่ะไปต่ออย่าได้หยองได้อย่าได้ถอยนะคะอ่าฮะอืม ฉันเชียร์เธออยู่นะนะนะอันเนี่ยทุกคนอือฮึไปได้ไงอ่ะมันไปได้ไงอ่ะอือฮะอ่าไม่ใช่ว่าร้องไม่เป็นแล้วแบบหลบเอ่อรอขงรอขออะไรแบบนั้นนะคะทุกคนนะคะจริงๆก็ไม่เป็นนั่นแน่อือฮึ
อ่า ไม่ใช่ว่าร้องไม่เป็นแล้วแบบหลบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เมื่อคืนนะคะวัวมาหน้าบ้านนะคะตอนนี้ก็นั่งดมอื้อวัวไปค่ะวันนี้จะรุดอ้าปรบมือเลยค่ะพี่นุรีค่ะปรบมือค่ะอ่า เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากการลงมือทำนี้อ่า บอกแล้วเราเชียร์กันอยู่นะคะทุกคนนะคะปรบมือดังๆรัวๆนะคะวันนี้เราจะมากินเอ่อหมูชมวงนั่นเองนะคะทุกคนเป็นอาหารเอ่อไทยพื้นบ้านของว่ามาอ๋อเป็นอาหารไทยพื้นบ้านนะคะของคนระยองนั่นเองนะคะทุกคนอือฮึ อืมอย่าได้ถอยนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะเธอจะเห็นดวงตาด้านบนแบบนี้นะคะอ่าขอให้เธอไปต่อนะคะขอให้เธอโชคดี มิตรภาพดีๆอ่ะโอ้ไปเรื่อยนะคะยงมันไปเรื่อยนะคะอืม อ่า มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันก่อนนะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าส่วนไหนของหมูก็ไม่รู้นะคะแต่อันนี้ส่วนของหมูตรงนี้เรียกว่าสันคอนั่นเองนะคะทุกคนนะคะอ่ะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ของหมูนะคะเรียกว่ากีบหน้านะคะทุกคนนะคะแต่กีบหลังอย่าได้ยกนะคะทุกคนไม่สุภาพนั่นเองนะคะมากินข้าวกันก่อนนะคะอ่าดีใจนะคะกับพี่นูรินะคะเดี๋ยวป้อนข้าวพี่นูริก่อนทุกคนอืมเอ้ยเธอบินมาไกลนะคะฉันจะบินบินไป ไกลแสนไกลไม่หวั่นนั่นแน่ทุกคนโอ้ไปได้นะคะอ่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 ะอืมอืมอืม อืมสุดยอดจริงนะคะอืม อร่อยมากเปรี้ยวหวานมันอือหือสุดยอดแม่ท็อปสวัสดีค่ะอืม ตอนนี้นะคะแม่ท็อปนะคะ ทั้งลงเรือทั้งควบม้านะคะตอนนี้น้องลาล่าวิ่งไม่หยุดเลยนะคะทุกคนนะคะอือหือ ทุกคนลองไปให้กำลังใจแม่ท็อปนะคะทุกคนนะคะเข้าไปบ้านแม่ท็อปนะคะอือหือเรือก็ไปนะคะทุกคนนะคะอือหือ รถขนฟางก็ขนนะคะเรือก็แล่นนะคะม้าก็ควบนะคะลาล่าก็วิ่งนะคะไปไม่ถอยเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะอือหือปรบมือ อือหือ เสียงปรบมือคือกำลังใจ เดี๋ยวสำลักไม่ได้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  อ่ะกินข้าวอยู่นะคะอ่ะฮะ เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีอ่ามาแล้วนะคะ พี่ เอส พี พรพรของเรานะคะไม่หยุดนะคะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะวันนี้ตื้นตันดีอกดีใจนะคะกินข้าวผัดกะเพราไม่หมดชามกันเลยทีเดียวนะคะอ่า สวัสดีย่าน้องคุณนะคะย่าน้องคุณมาแล้วนะคะอ่าย่ามาแล้วหลบหน่อยย่าจะเดินหลบหน่อยย่าจะเดิน <coughs> ย่าถามเป็นอะไรกันนะคะโอ้โหเนี่ยย่ายงอ่ะ ตอนนี้เห็นหน้าแม่ท็อปไม่ได้เลยอะ <coughs> มันมันดีใจจนจนขำเลยนะคะ อืมเจอหน้าแม่ท็อปนะคะต้องหัวเราะออกมานะคะอือหือ ทุกคนลองไปดูนะคะ <coughs> โอ้ยเออนั่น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 กินข้าวกินข้าวกินข้าวนะคะอ่าฮะแม่ท็อปนะคะตอนนี้นะคะเขาพลิกผันตัวเองนะคะไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ <coughs> พี่นุริ กินน้ำก่อนนะคะ <laughs> พี่นุริบอกสำลักจนได้อือหือ ยงไปดูแล้วยงก็เออเหมือนมีรอยยิ้มอ่ะ เหมือนมีรอยยิ้มอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเออมันไม่ใช่แค่ว่าพี่สมเกียรติอ่ะถ่ายรถ แต่แม่ท็อปอ่ะ <coughs> ลงเรือ และตอนนี้ยงสงสารขาสั้นๆของลาล่ามากพอยงอะตามลาล่ามาตลอดทุกคนเห็นลาล่านะคะในไลฟ์สดนะคะ ลาล่าวิ่งตลอดแต่ตอนนี้ลาล่าวิ่งลงช็อตแล้วค่ะทุกคนเออแล้วก็ขาลาล่าเขาจะเล็กๆนะคะทุกคนอ่ะทุกคนดูขานะคะอันนี้ลาล่านะคะอ่ะฮะอันนั้นลาล่าอันนี้ลูลูนะคะทุกคนนะคะโอ้ยพี่สีกุ้งเมื่อคืนก็ไม่ยอมปลุกไม่ยอมปลุกน้องเลยไม่ยอม <coughs> ไม่ยอมพูดอะไรกับน้องเลยเมื่อคืนพี่สีกุงอือฮึ ไปเอ่อเล่นเอาซะน้องนอนสบายเลยนะคะนอนเป็นหมูสำลักน้ำเลยนะคะเมื่อคืนนะคะพี่สีกุงนะคะอ่าให้น้องหลับสบายมากน้องเลมอนได้อะไรกิน โอ้ยทุกคนโอ้ยพูดแล้วขำนะคะทุกคนอืมดีดีใจนะคะตั้งแต่เอ่อลงมานะคะ <coughs> สี่วันโอ้ดีใจกับพี่นูรีนะคะอุ้ยตอนนี้สำลักแล้วทุกคน <coughs> ไปต่อ คือทำอะไรขำๆไม่ได้นะคะไอเราก็เป็นคนเส้นตื้นด้วยนะคะอือหืออืม กินข้าวกินข้าวกินข้าวอืม ซดน้ำก่อนซดน้ำ อือหือ เอ้ยอ่ะป้อนแม่ท็อปหน่อยซดน้ำซดน้ำพุทุด อืม เก่งมากเก่งมาก อ่ะมาอ่ะมาระยองมากินหมูชะมวงกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพี่คอนเซปต์เราอ่า นี่นะคะ ข้าวหมูชะมวง อืมหมันชะมู หมูชะมวง อืมอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเดี๋ยวสำลักข้าว อือหือ พี่สีกุ้งก็พามั่วจริงๆนะคะทุกคน อืม ตอนนี้ทุกคนมาให้กำลังใจพี่สีกุ้งกันได้นะคะ อืม บ้านเนี้ยยงเพิ่งเข้าไปติดตามนะคะ ทุกคนนะคะ บ้านนี้เขาเพิ่งเก็บเวลาใหม่นะคะ อือหือ อืม ได้ย่า วันนี้ย่าเขาทำเอ่อ แกงใต้ทำแกงไตปลาอือหือยงอะขอขนมจีนสักสี่จับนะย่าเน่เน่เน่ วันนี้ป้อนหมูชะมวงย่าหน่อยนี่ ไม่รู้หน้าจอเพื่อนๆมืดหรือเปล่านะคะแต่หน้าจอโทรศัพท์ยงอะ <coughs> โทรศัพท์มันเก่านะมันจะออกเป็นสีขุ่นๆขาวๆเทาๆพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะ เมื่อคืนดูรันเวย์พี่ผัดไทยอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ลงไปทักนะคะเพราะว่าเอ่อเอ่อเข้าไปแล้วนะคะก็เลยอยากรู้เรื่องชาวบ้านนะนะคะอ่าฮะก็เลยนั่งฟังอย่างแบบเอ่อใจจดใจจ่อนะคะอ่าฮะ ก็เอ่อไปฟังเรื่องราวที่พี่ผัดไทยเอ่อพูดให้ฟังนะคะอือฮึเป็นกำลังใจยงเป็นกำลังใจให้พี่ผัดไทยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ผัดไทยนะคะเอออย่าไปคิดอย่าไปคิดอย่าไปคิดเลยปวดหัวเปล่าๆนะคะอ่าฮะอืมนั่นนะคะยงก็เลยฟังแล้วก็เอ่อไม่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 ได้พิมพ์อะไรไปนะคะเพราะว่าเอ่อเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรานะคะเรื่องของเราเอาไว้ที่หลังนะคะทุกคนนะคะอือฮึ อ่ะพี่ผัดไทยกินข้าวนะคะอ่าใจดีอีกนะทุกคนโอ้ยรู้ไปซะทุกเรื่องนะยงนะ อือหือ บอกแล้วอย่าให้ยงดีว่างนะคะยงดีว่างยังไปฟังเรื่องชาวบ้านเขาตลอดนะคะอืม พี่นุริบอกเธอจะสำลักเพราะร้องเพลงใช่เป็นเพราะวันนี้ร้องเพลงให้พี่นุริมากไปหน่อยนะคะลืมตัวนะคะ ปกติจะไปร้องเพลงอยู่บ้านนู้นนะคะอ่าวันนี้ร้องเพลงขณะกินข้าวเขาบอกว่าร้องเพลงตอนกินข้าวไม่ได้นะพี่นุริ ไอเราเป็นคนโสดนะคะอย่าร้องเพลงขณะกินข้าวนะคะโบราณเขาถือนะคะทุกคนไม่ต้องพิมพ์มานะคะโบราณเขาถือนะคะร้องเพลงตอนกินข้าวไม่ได้นะคะพี่ๆอย่าขอเพลงนะคะห้ามขอเพลงนะคะอ่าเดี๋ยวเกิดพี่ผัดไทยอยากให้กำลังเอ่อให้ยงให้กำลังใจบอกให้ยงร้องเพลงไม่ได้นะคะยงกินข้าวอยู่นะคะ ยงหมูติดคอเอ่อเอ่อช่วยไม่ได้นะนะคะอ่ะฮะพี่สมเกียรติเห็นอะไรตรงคอยงหรือเปล่านะคะมาทักหมูติดคอนะคะอือฮึอืม อืมอืม มันอร่อยอะไรขนาดนี้นี่ใบชะมวงนะคะทุกคนนะคะอืม ใบชะมวงกินได้นะคะเขาจะเด็ดเอาใบอ่อนๆนะคะอืม เดี๋ยวผิดคอนเซปต์หัวข้อนะคะ อุตส่าห์ขึ้นหัวข้อนะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าสนใจกับหัวข้อภาษาอังกฤษยงนะคะ โดนถามเยอะนะคะ ว่าผัดซีอิ๊วเขาเขียนแบบนี้เหรอนะคะ เขาไม่เขียน noodle ไทยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไปเขียนแบบ noodle ไทยมันก็จะเป็นเหมือนคนอื่นเขาเขียนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะค้นหาไม่เจอ เผื่อบางคนเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษนะคะ เขาพิมพ์มาแบบผัดซีอิ๊วโอ้ เขาจะเข้ามาบ้านยงได้แบบย้อนหลังเลยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้มีผัดซีอิ๊วในการกิน อือฮึโอ้ เอากินก่อนนะคะ อืม ปกติจะไลฟ์ยี่สิบนาที พี่นูริอ่ะอ่ากับแม่ท็อปอ่ะ ให้ยงร้องเพลงแสดงความยินดีนะคะอ่าฮะยงเลยร้องเพลงไปสักสิบนาทีสำลักไปอีกสิบห้านาทีอือฮึแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ดีใจกับเพื่อนจนเกินเบอร์ไปหน่อยนะคะนี่นะคะ อืม พี่สมเกียรติมักจะบ่นยงนะคะ เวลาดีใจมักจะเก็บอาการไม่อยู่นะเขาอีกแล้วฮะ อืมจะมักจะบอกว่ายงเวลายงมันดีใจมันจะเก็บทรงไม่อยู่นะเก็บทรงไม่อยู่อ่ะร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วไม่ได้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 นะคะ อ่ากำลังจะผลิตอยู่นะคะ พี่ชูศรีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อืม อืมนี่ถ้าได้น้ำแกงย่าน้องคุณนะคะทุกคน วันนี้ย่าน้องคุณทำกับข้าว ใส่ปลาแน่นมากเลยอ่ะ อืม ใส่ปลาทูเข่งอ่ะ โอ้โหย่าแบบแกะใส่เอาใส่เอาอ่ะ อือหือ น่ากินมาก วันนี้ยงชอบมากเลยนะ แกงไตปลาทุกคน แล้วแกงแบบย่าน้องคูณอ่ะอ่าฮะ แบบว่า เอ่อ ถ้าเป็นทางใต้เขาจะแกงแบบข้นๆนะ อืม ถ้าแบบคนบ้านเราเขาก็จะแกงแบบอีกสูตรนึงก็คือแบบจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่ยงจะชอบกินทั้งสองอย่างอ่ะ อืม น่ากินมาก น่ากินมาก ย่าน้องคุณทำกับข้าวยงชอบมาก อืม ถ้ายงไปบ้านย่านะ อืม ยงจะฝังตัวเองอยู่ในครัวเลยนะ จะไม่เดินออกไปไหนเลย พี่พรพรไม่ต้องเลย ไม่ต้องมองยงเลยนะพี่พรพร อืม พี่พรพรกินข้าวไม่เคยหมดนะคะ อือหือ อืม เดี๋ยวยงจะบอกพี่พรพรนะคะ วิธีการกินข้าวให้หมดทำยังไงนะคะ อือหือ อืม อืม โอ้ยทุกคนแซ่บแซ่บเดี๋ยวยงป้อนข้าวพี่เอสพีพรพรหน่อยนะคะ พี่ชูศรีค่ะ อือหือ อืม เพราะว่าพี่พรพรกินข้าวไปนิดเดียวเอง อืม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 พี่ศรีเมื่อกี้พี่นูริกับแม่ท็อปจะทำให้หนูสำลักข้าวอ่ะ อือหือ อืม เพราะว่าหนูดีหนูดีใจออกนอกหน้าไปหน่อยหนูเก็บอาการไม่อยู่ เดี๋ยวพี่สมเกียรติเอ่อเบรกหนูไว้นะคะหนูเก็บอาการไม่อยู่หนูจะสำลักข้าวเลยเมื่อกี้อือฮึ หนูไปร้องเพลงฉลองให้เขานะคะอ่านี่นะคะอ่าเดี๋ยวหนูป้อนโค้ดหนูก่อนนะคะโค้ดสีบานนะคะโค้ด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  โอ้โหหมูชะมวงหมูชะนวงโอ้ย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 อือฮึตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะคะที่หนูแบบขำนะคะคือแต่ละคนนะคะ เอ่อคือหนูขำแคปชั่นแต่ละคนนะคะอือฮึเออทุกวันนี้นะคะหนูแทบจะไม่ได้แบบเอ่อไปบ้านใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่าบ้านเพื่อนๆพี่ๆเขามีอะไรให้หนูตื่นเต้นตลอดนะคะเขาฮิ้ววิวปิ้วแล้วดูแต่ละคนนะคะเขาใช้แคปชั่นนะคะ เออหนูขำแคปชั่นแต่ละคนตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าข้อความที่พิมพ์ลงไปนะคะอ่ะฮะในคลิปนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นหัวข้อนะคะหรือว่าเรื่องราวที่นำเสนอนะคะเพราะว่าแต่ละบ้านนะคะตอนนี้เขาบี้ขยี้กันมากนะคะจนจนเมื่อคืนนะคะวัวเข้าหน้าบ้านนะคะหนูรีบวิ่งออกมาเลยนะคะเพื่อที่จะมาถ่ายเสียงวัวนะคะ อ่า หนูวิ่งขึ้นมานะคะแล้วหนูก็เอ้ยหนูจะคุยกับวัวยังไงนะคะทุกคนลองไปดูนะคะย่าบอกย่าขายของอยู่นะคะย่าย่าขายของย่าไปดูไปดูหนูทะเลาะกับวัวเมื่อคืนด้วยนะคะหนูรีบทำรีบลงมากนะคะอือฮึอ่าเพราะว่าหนูจะยอมหนูยอมแพ้คนอื่นไม่ได้นะคะอือฮึ แต่เมื่อคืนนะคะหนูงอนพี่สีกรุงมากนะคะอ่าย่าจะขยี้อะไรดีนั่นน่ะย่าอือฮะนะแกงไตปลาที่ว่าแน่อือฮึมาเจอกะแกงแย่เอ้ยไม่ใช่มาเจอมาเจอเอ้ยมาเจอเออเนี่ยมาทุกคนมาเจอแกงย่านะคะอือฮะอ่า โอ้ยย่าขอพูดนะคะอ่าอ่าพี่สีหนูชอบมากเลยปรบมืออือหือเนี่ยทุกคนทุกคนไปดูแคปชั่นหนูอะเรื่องนั้นนะคะหนูถามพี่สีพี่สีอือหือหนูจะเขียนอะไรดีเนี่ยทุกคนเขามีอะไรเนอะหนูหนูจะเขียนสีบานได้ไหมพี่สีบอกว่าน้อง Yonk สีจะบานโอ้โหทุกคนสีจะบานโอ้โหทุกคนบานจริงๆทุกคนไปดูนะคะอะไรหนุ่มหนุ่มหนุ่มลงอ่าวมาถึงนี่ สวัสดีสวัสดีเขาเขาใช้สติกเกอร์ทูจ้าเข้าไปที่อีโมจิไม่ต้องเข้าไปที่ในยูเนี่ยอ่ะดูหนุ่มลงอ่างดิเออพี่โค้ชสีโค้ชสีหยิกหยิกอ่ะฮะตีไม่ได้แบบนี้ต้องหยิกหยิกหยิกตรงนี้เลยหยิกอ่ะมาถึงโบกมือเดี๋ยวเหอะอืม ไปดูนะคะเขาทำคอนเทนต์เขาขยี้กันค่ะอ่าเขาขยี้กันหนุ่มลงอ่างนะคะ Yonk จะไม่เข้าบ้านเขาเลยนะคะ Yonk ไม่ชอบเข้าบ้านเขานะคะอ่าอย่ามาชวน Yonk ไปดูหนังบ้านเขานะคะไอ้ฉุยนะคะน้ำแดงนะคะน้ำแดงอะไรถ้าเป็น Yonk เทน้ำแดงมันก็เลอะกระเลียกระลาดอันนี้น้ำแดงของเขาเป็นแถวยาวนะคะมดเดินตรงเป็นเป็นแถวตรงยังกระมดโรงเรียนเนี่ยอ่ะฮะเสร็จแล้วนะคะค่อยๆกินค่อยๆกินไปกินเป็นแถวเป็นแถวอ่ะฮะอ่ากินไม่มีเลอะเท้าด้วยนะคะมดอะไรกินน้ำแดงไม่เลอะเท้านะคะกินไปจนถึงสะดือพ่อสันนั่นแน่ทุกคนนะคะอ่า สันเนี่ยชื่อพ่อบ้านหรือเปล่า นั่นแน่อ่ะฮะอ่ายงไม่ดูนะใครอย่ามาชวนยงไปดูหนังบ้านเขานะคะ กินทุเรียนนะคะ เจ้าเล่ห์นะคะ ไปกินน้ำแข็งใส่ก็ไม่จ่ายเงินนะคะ ใครอย่ามาชวนยงไปดูไอ้ฉุยยงไม่ชอบนะคะยงไม่ชอบไอ้ฉุยนะอ่าย่าอย่ามาชวนยงไปดูไอ้ฉุยนะอ่าพริกจานนึงอ่ะก็รู้อยู่ว่าเผ็ดตั้งแต่เม็ดแรกยังกินเม็ดสองเม็ดสามนะพี่สีบานยงไม่ไปนะใครอย่ามาชวนยงไปบ้าไปบ้านไอ้ฉุยนะอ่าไอ้ฉุยมันร้ายไอ้ฉุยมันร้ายยงไม่ครบนะยงไม่ครบซ้อนนะยงไม่ครบอ่าใครอย่ามาชวนยงไม่ดูไอ้ฉุยนะนะย่าย่าชอบชวนเนี่ยย่าย่ากับพ่อบ้านชอบชวนยงไปบ้านไอ้ฉุยอืม ไอ้ฉุยอ่ะมันไปสั่งน้ำแข็งใส่เขาอ่าเสร็จแล้วตังก็ไม่จ่ายไปนอนตีพุงอยู่ใต้ต้นใต้ต้นไม้นอนแค่สบายอ่ะฮะใครอย่ามาชวนยงไม่ดูไปดูหนังบ้านบ้านไอ้ฉุยนะยงไม่ไปนะทุกคนอือฮึแหมยงยังไม่ไปดูหนังบ้านไอ้ฉุยนะอ่าเพื่อนแต่ละคนนะไม่ใช่แสบธรรมดานะคะว่าไอ้ฉุยมันแสบแล้วนะคะอ่ะฮะเพื่อนไอ้ฉุยแต่ละคนนี่แสบนะคะส่งมาให้ดูเลยนะคะส่งมาให้ดูถ้าเราเผลอเอามือกดไปเนี่ยเรารู้เรื่องหมดเลยนะคะทุกคนอย่าหาทำนะคะอ่า อ่าอ่าไม่เอานะคะไม่เอานะคะอ่าฮะอ่าอย่ามายุ่งกับชีวิตยงนะอย่ามายุ่งกับชีวิตยงยงบอกว่ายงไม่ไปยงก็ไม่ไปนะคะอ่าพี่สี ยงบอกไว้เลยนะว่ายงไม่ไปนะอือหืออ่าอย่ามายุ่งกับชีวิตยงนะอ่าฮะยงเป็นเอ่อนักแสดงนำของพานพรนะคะอ่าฮะอ่ายงเป็นนักแสดงนำของพานพรอยู่นะคะยังยงยังนอนแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่นะคะอ่าฮะเพราะว่าตอนนี้พานพรไม่ให้ยงเซ็นสัญญาบ้านอื่นนะคะอ่าฮะค่าตัวนักแสดงไม่ให้นะคะเปิดหนังแต่ละทีเอาข้าวไปกินเองนะคะโอ้ยวันนี้ยงจะกินข้าวหมดไหมเนี่ยอ่าฮะ พานไม่วันนี้ถ้าพานไม่มาบ้านยงแสดงว่าพานไม่มีหนังอันแน่ทุกคนถ้าพานมาบ้านยงวันนั้นพานมีหนังเอ๊ะวันนี้พานไปบ้านใครอะเนี่ยย่าพานไม่มาบ้านยง พานไปไหนยายเล็กยายเล็กอย่ามาทำหน้าตะมุตะมิโหนกสูงแบบนี้ไม่ได้นะคะอ่ะฮะปัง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 หมดเออโอ้โหนี่นะคะไม่ได้นะคะน้องน้องม่อนสั่งกินแล้วนะคะอือหืออือหือ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะอืม ใครจะมาชวนยงนะใครอย่ามาชวนยงอืมยังไม่ไปนะคะอืม อ่าผมบอกแล้วนะคะอืมอือหือย่ารู้ไหมยงไม่ได้ดูเลยสักเรื่องนึงอือหืออืมยงไม่ชอบยงไม่ชอบหนังบ้านเขานะคะอือหือ อืม ทำไมจะไม่นอนนอกบ้านอ่ะ ย่าเป็นคนใช้ปู่เป็นคนทำอือหือย่าทำปู่ทำทุกอย่างเลยนะคะจนหลานต้องมาถามว่าอือหือ ทำไมปู่ต้องทำทุกอย่างอ่ะอืมไหนว่าย่าเป็นคนใช้อ่ะปู่อ๋อ ก็ย่าใช้ปู่ทำงานนะดีอือหือย่าก็ใช้สั่งเลยนะคะปู่ก็ทำซะจนขาดใจเลยนะคะอือหืออืม ปู่ยาวนะคะทุกคนนะคะอือหืออืม พี่ศรีบอกพี่ศรีไปดูคนหล่อบ้านน้องม่อนนะคะ อันนั้นก็หล่อเกิน นี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ไปดูก็ไม่ได้นะคะ อือหือ มีส่งมาให้ดูอีกนะคะ ทุกคน อือหือ แต่ละคน ยงนั้นเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยไปหมดแล้วทุกคนนะคะ อือหือ อืม ใครจะมายุ่งกับยงนะคะ ยงจะทำบ้านของตัวเองนะคะ อือหือ อืม จะมายุ่งกับบ้านอื่นเลยนะคะ ใครอย่ามา ใครอย่ามาสะกิดยงนะคะ อ่า ใครอย่ามาสะกิดยงนะ ยงไม่ยุ่งกับบ้านอื่นเลยนะคะ ยงไปดู ยงไม่ขึ้นเรือบ้านแม่ท็อป ยงก็เหนื่อยแล้วนะคะ ไหนยงต้องควบม้าอีก ต้องวิ่งแข่งกับลาล่าอีกนะคะ ยงเหนื่อยมากเลยนะคะ อือหือ เดี๋ยวยงต้องมาขึ้นรถไถแล้วก็ ขึ้นรถเทเลอร์กับโค้ชสีบานนะคะ อือหือ เมื่อคืนเข้าไปบ้านโค้ชสีบานโต๊ะกระจายนะคะ ร้านสี่อะไรเนี่ยทุกคนนะคะ คนอะไรขึ้นไปบนสะพานลอย ถ่ายท้ายรถไอ้เนี่ย รถเทเลอร์วิ่งออกมาจากสี่แยกไฟแดงอ่ะทุกคนอ่ะฮะพุ่นน่ะ มันออกมาได้ยังไงอ่ะทุกคน อือหือยงก็ถ่ายนะ ทุกคนไปดูหนังยง ไปดูหนังยงอ่ะฮะอ่าศาลที่เคารพยงขอยกมือศาลที่เคารพ ยงก็มีรถ แต่ยงได้ยงได้พันสามเองอ่ะอ่ะฮะศาลที่เคารพอ่ะฮะแต่โค้ดสี่ล้านสี่อ่ะมันยังไงมันยังไงศาลที่เคารพเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะอืมอืม อืมเนี่ยย่าอืมยงงอนนะยงงอน ตอนนี้ยงงอนอยู่นะยงงอนอยู่อืม อืม แล้วเมื่อคืนพ่อบ้านนะคะ ขอไอ้ฉุยมาให้ยงนะคะอืม แล้วยงลืมดูไอ้ฉุยนะคะอือเขาเขาบอกว่าเขาจะงอนแล้วเขาลืมงอนนะคะอ่าฮะเนี่ยพ่อบ้าน เนี่ยพ่อบ้านเดี๋ยวมาโบกมือ bye bye ยงด้วยนะเดี๋ยวมาโบกมือ bye bye ยงด้วยนะนะคะซุกอยู่ไหนซุกอยู่ไหนยายดุกยายดุกมาจุ๊บเหม่งทิ้งอ่ะเดี๋ยวป้อนข้าวยายดุกก่อนนะคะอือหือยายดุกเมื่อคืนน่ะมีนกสองตัวโอ้ รู้เรื่องทุกเรื่องอะนะคะไอไอไอนกตัวขาวนะมันก็เดินมันก็เดินอยู่นะคะแล้วมันก็พยายามแบบว่าให้ไอนกไอนกตัวดำนะคะไอนกตัวดำทำอย่างเงี้ยทุกคนนกตัวดำนะคะของบ้านยายดุกนะคะ แล้วก็ซอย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 หนีอ่าเนี่ยเหมือนไหมเนี่ยนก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 ตัวดำบ้านยายดุกอะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าไม่พูดไม่จาด้วยนะไม่พูดไม่จาด้วยนะอ่า อ่าเดี๋ยวสำลักนะคะพี่นุรีบอกเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะอือหืออืม อืมยายเล็กกดไลค์ให้ยงยังอ่ะ อืมคนอื่นคนอื่นไม่ต้องกดนะคะตรงนี้นะคะให้ยายเล็กยายเล็กกดไลค์ให้ยงด้วยนะอืม อืม พี่พรพรดูยายเล็กยายเล็กกดไลค์ให้ยงยังอ่ะพี่พรพรอืมทุกทีเลยยายเล็กอ่ะอืม กินข้าวหมดแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วทุกคน อือหือ อืม อืมย่าย่ารอกดออกนะคะ อือหือ ได้ ทุกคนเดี๋ยวที่อยู่กันในนี้เดี๋ยวตอนออกกดออกไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะมันเยอะเกินไป เนี่ยยงไม่เคยได้โคสีโคสี แต่ก่อนยงขึ้นรันเวทีอ่ะมีคนกดไลค์ให้ยงอ่ะสิบไลค์วันนี้มันขึ้นมาเยอะเกินไปเดี๋ยวเวลาออกกดออกเลยนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะฮะอ่าแต่ยงเช็คชื่อนะยงเช็คชื่อนะอ่ายงเช็คชื่อนะอ่ารอกดออกนะคะเยเล็กบอกรอกดออกเยเล็กยงเช็คชื่อนะ อ่าหมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะอ่าฮะตอนนี้นะคะ น้องรักบอกว่าหมดเวลาแล้วยงต้องขอ say bye bye ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะอ่าขอบคุณทุกคนตอนนี้เขาเน้นมัดรวมนะคะ ขอบคุณมัดรวมนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมัดรวมทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันบ้านเพื่อนๆพี่ๆนะคะอ่าฮะรันเวย์นี้ก็ขอ say bye bye ก่อนนะคะ bye bye อ่า bye bye นะคะ bye bye ค่ะ